ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราต้องการให้คนที่ดูเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาและสวยได้ตลอดไป
อืม ไหนๆก็ปลายปีละอาจารย์
ค่ะ
มีอะไรที่อาจารย์อยากจะฝากสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น เช่นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายแฟชั่นแฟชั่นไหมฮะ
อ่ะ เรื่องแฟชั่นเนี่ยบังเอิญพี่ยังไม่ได้ไปอิตาลีนะคะ
<laughs> ต้องต้องไปประเทศประเทศแหล่งกำเนิด
อ่าแต่ว่าเมื่อไหร่ได้อ่านเรื่องราวจากอิตาลีเนี่ยก็จะรู้ว่าปีนี้เนี่ยสีสันก็จะเป็นอย่างไร
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งการที่คนเราติดตามแฟชั่นว่าเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้เป็นความเสียหายนะคะ
ดีไหมฮะ
มันเป็นการสะท้อนว่าเรายังไม่แก่ค่ะ
เออ อ่าอย่างที่อาจารย์พูดอยู่เสมอนะฮะว่าถ้าตราบใดที่ยังรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลบุคลิกภาพ
อ่า คนเราถ้ายังห่วงใยตู้เสื้อผ้า
ครับ อืม
ว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไรจะใส่
ครับ
นะคะและมีอะไรที่เขากำลังนิยมกันหรือไม่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเรายังไม่แก่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีคนที่ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าปวดเนื้อปวดตัวเจ็บเข่าเดี๋ยวมีอาการภูมิแพ้เป็นหวัดง่าย เขามีวิธีแก้ไขอย่างไรไปชมกันครับ
แพ้ฝน โดนฝนนี่ก็จะเป็นเหมือนลมพิษขึ้น ฝุ่นละอองใช่ค่ะฝนตก
โดนไอฝน ฝนตกเป็นทุกครั้ง
ค่ะ เป็นทุกครั้งค่ะเป็นอยู่ปีหนึ่งเลย
โอ้แล้วเป็นแล้วเป็นแล้วหาย
หน้าฝนห้ามห้ามโดนเลย <laughs> ต้องอยู่แต่ในบ้านค่ะ
ต้องอยู่แต่ในบ้าน หลบเลยห้ามโดนละอองฝนเลย
หลบเลยค่ะ ค่ะ
นะแล้วแพ้อะไรอีกฮะ
แล้วก็มีขนแมวเงี้ยก็แพ้ค่ะจะฮัดเช่า
แพ้ทั้งหมดกี่อย่างเคยนับไหม
ตลอด โห แทบทุกอย่าง
<laughs> แทบทุกอย่าง โอ้อันนี้อันตราย
<laughs> แทบทุกอย่างค่ะ
อันตรายใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ถ้าอาการไม่รุนแรงมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารุนแรงก็อันตรายเหมือนกัน เพราะมันอาจจะทำให้หลอดลมตีบตัว หายใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ คือแพ้นี่หมายถึงว่าอะไรที่ไม่เคยสัมผัสมาก็มีโอกาสที่จะแพ้
ค่ะ
นอกจากไอ้สิ่งที่เรารู้ว่าเราแพ้อะไรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
กินแพ้ไหมฮะ
ตัวทานนี่ไม่แพ้ค่ะแต่ทาน
ที่ที่รับประทานไม่ค่อยแพ้
ใช่ค่ะถ้าทานไม่แพ้
แต่ถ้าสัมผัส
ถ้าสัมผัสหรือได้กลิ่นทางจมูกจะแพ้
ออกกลิ่นก็จะแพ้แต่สัมผัสแพ้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้ไปเกี่ยวเนื่องกับไซนัสด้วยไหมฮะ
ก็คือเราเป็นมานานนะคะแล้วมันก็จะเหมือนมีน้ำมูกอยู่ตลอด
ออกเพอเวลาแพ้เนี่ยมันจะมีน้ำมูก
ใช่ใช่ค่ะแล้วเวลานอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะหายใจแล้วมันจะแบบมีเหมือนน้ำมูกไหลลงคออะไรเงี้ยแล้วก็จะกรนเสียงดัง
อืม อืมอืม
สิบปีหลังมานี่มันเป็นเยอะมากแล้วก็ทานยา ทานยาภูมิแพ้
เป็นเยอะที่ว่านี่เป็นยังไงฮะ
คือแบบน้ำมูกมันจะไหลทั้งวัน เราก็ต้องมากินยาภูมิแพ้ตัวแบบเราต้องทำงานใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็กินตัวที่ไม่ต้องง่วงนอน
ยาแก้แพ้
ใช่พ่นพ่นโพรงจมูกมั่งให้ขยายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะพอพ่นมากๆแล้วมันเกิดการแบบทีนี้มันอักเสบ
อ๋อ
บวมเมื่อสองปีก่อนมันจะบวมชอบบวมมาก
ครับ
แล้วก็ไปทานยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบ
อืม
ก็เป็นเป็นหายหายเอาตัว BIM สีชมพูค่ะไปทาน
เริ่มจาก BIM สีชมพู
ค่ะคือมันเหมือนแบบมันอักเสบมันบวมอะค่ะ
เอ่อผมผมกับอาจารย์พิเชษกำลังงงกันอยู่นะฮะอ่ะเริ่มจากสีชมพูก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนั้นคืออาการที่มีน้ำมูกไหลออกมาเป็นเลือด
ใช่ค่ะ
เป็นมูกเลือดเลย
ค่ะ มันบวมอักเสบมากบวมขึ้นเลยหน้าตาบวม
โอ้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 อ่ะเสร็จแล้ว
<laughs> ค่ะ ทนมาก ก็ทานสีชมพูแค่กระปุกเดียวเองแค่สิบห้าวัน
อ๋อสีชมพูแค่กระปุกแรกอ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นสีเขียวตลอด
วันละ
วันตอนแรกสีเขียวนี่เช้าสองเย็นสองค่ะ
ครับ
ค่ะพอผ่านมาเดือนหนึ่งก็อาการมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ครับ
อืมเช้าเม็ด
ค่ะคุมคุมไว้
ก่อนนอนเม็ดนะครับรักษาสภาพของภูมิต้านทานเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่รักษาไม่ได้ค่ะฝ้าหายเพราะ BIM สีเขียว
ฝ้าก็หายด้วยเยี่ยมมากนะคะเอาละอันนี้แหละสาวๆหลายคนเริ่มสนใจแล้วครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันครั้งต่อ
ค่ะ
ก็ต้องต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ฝ้าหายเท่านั้นอ่ะ
ไปดีกว่า
มันหายเหี่ยวย่นด้วย
นี่
เพราะมีการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
ในใต้ผิวหนังของเรา
ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราแคปซูลที่ใส่ด้วยมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก คุณสมบัติคือการสร้างคอลลาเจน นะตั้งแต่ทั้งชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สาม
ครับ อืม
เพราะชนิดที่หนึ่งก็เป็นที่ทำให้มีผิวหนังมีความแข็งแรง
ครับ
ชนิดที่สามก็ทำให้ผิวหนังมีความอ่อนอ่อนนุ่มอ่าอันเนียนวลนุ่ม
อืม ครับ
เป็นเหมือนกับผิวหนังเด็ก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะได้แปลกใจ เพียงสองแคปซูลต่อวันทำให้ผิว ขาวใสเนียนนุ่มผิวมาเริ่มมีการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นชัดเจน
ครับ ครับผมซึ่งสาวๆก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับถ้าพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะครับขอบคุณมากครับคุณอาครับ
ครับ ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึงสองเท่าในเวลาเพียง สิบห้า วันหากใช้วันละ สี่ แคปซูลทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติอาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
เครียด ดื่มกาแฟ ทานอาหารไม่เป็นเวลา อาการมันรุนแรงถึงขั้นไหนฮะ
รุนแรงถึงต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะว่าปวดมากเงี้ยค่ะเวลาเรานอนอะไรเงี้ยก็ต้องสะดุ้งตื่น
อืม
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีการจุกแน่นมากจนทนอาการไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะเพื่อรับการฉีดยาเพราะว่ารับประทานยารักษาโรคแล้วมันก็ยังไม่ทุเลาลงนะคะ
ครับ อืมก็คือได้แต่ประคองไปเรื่อยๆหมอก็ไม่ได้บอกว่าจะหายหรือไม่หายด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆรู้อยู่แล้วค่ะว่ามันไม่หายขาดมันอยู่ที่พฤติกรรมการปฏิบัติตัวด้วยอะค่ะ
ครับครับแล้วทำยังไงล่ะครับถึงตัดสินใจว่าอะในเมื่อทานยายังไงมันก็ไม่หายขาดอยากจะเป็นคนปกติกับเขาไม่อยากมีอาการที่จะต้องนอนสะดุ้งตื่นกลางคืน
ค่ะ เพิ่นเจอกับอาจารย์แล้วก็ปรึกษากับอาจารย์นะคะแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาจารย์ทำวิจัยอยู่อะค่ะก็คือเกี่ยวกับโรคกระเพาะอะค่ะ
ครับ อือฮึ
ก็มาร่วมเป็นอาสาสมัครให้อาจารย์แล้วก็ร่วมทานผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็น BIM แคปซูลนะคะ
ครับตอนนั้นอาการของคุณนิรมัยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเขาปวดท้องมากอะฮะตอนที่เข้ามาปรึกษาก็หน้าซีดเลย
ครับ อืม
แล้วก็ทำงานไม่ได้ คือเขาเป็นเภสัชกรประจำร้านที่อาจารย์ก็ดูแลอยู่
อือฮึ
แล้วก็เขาทำงานไม่ได้เพราะปวดท้องมาก
ครับ
แล้วก็พอดีมีโครงการอันนี้ก็เลยถามเขาว่าจะเข้าร่วมไหม
ครับ
ซึ่งเราก็มีใบ ที่ยอมเข้าร่วมอะไรเนี่ยให้เซ็นอะไรแล้วก็มี
อะฮะใบแสดงความยินยอม
มีคำถามต่างๆ ซึ่งให้ตอบเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไปว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไงผ่านไปถึงอาทิตย์ที่สองเป็นยังไง
ครับ
ตอนนั้นให้ทานอยู่สี่อาทิตย์นะฮะวันละสองเม็ด
อือฮึ อืม
ก่อนนอน
ครับ
ฮะ
ผลกับตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
ผลที่ได้รับก็คือหลังจากคือช่วงนั้นอะช่วงก่อนที่จะทานก็คือมีอาการอยู่ใช่ไหมคะพอทานไปแล้วก็คือประมาณวันที่สามอะค่ะอาการที่เป็นนะคะจุกแน่นอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นอาการปวดท้องกระเพาะหรือว่าเวลานอนแล้วสะดุ้งตื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะทุเลาลงด้วยเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
BIM สูตรสีเขียวของเรา หากใช้ตอนเช้าสองแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ ที เอช สอง อีกทีหนึ่ง ที เอช สอง ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ
ถ้าข้องใจอะไรยังไงแล้วก็ลองให้ลูกหลาน search เข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bim หนึ่งศูนย์ ดอท คอม ครับ
แต่ถ้าอยากจะคุยกันนะครับ โทรมาเลย ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ แล้วท่านจะได้ข้อมูลสำหรับไปทำให้ชีวิตมีความสุข ได้ข้อมูลสำหรับในการที่จะดูแลตัวเองให้สวยได้ตลอดเวลา สุขและสวยคือปรัชญาของพวกเรา
ครับ
ถ้าหากว่าท่านใส่ใจตัวท่านเองนั้นอยู่อย่างมีความสุขและสุขภาพดี อยู่กันร้อยปีเลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาละค่ะ
สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผล garcinia แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆ อยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน